จังหวัดจันทบุรีค่ะได้ประชุมคณะกรรมการจังหวัด พร้อมทั้งมอบโล่เกียรติคุณยกย่องและเชิดชูเกียรติบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกเป็นคลังปัญญาผู้สูงอายุดีเด่นนะคะ พร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรแก่เยาวชนที่เข้าร่วมการสรรหาเป็นเยาวชนดีเด่น เนื่องในโอกาสวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2565 ค่ะ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะก็ได้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการจังหวัดจันทบุรี โอกาสนี้ได้มอบโล่เกียรติคุณ ยกย่องและเชิดชูเกียรติ แก่นางดารณีชากรแก้ว บุคคลที่ได้รับคัดเลือกเป็นคลังปัญญา ผู้สูงอายุดีเด่น จังหวัดจันทบุรีค่ะ ประจำปี 2565 นะคะ โดยได้มอบเกียรติบัตรแก่เยาวชนที่เข้าร่วมการสรรหาเป็นเยาวชนดีเด่น เนื่องในโอกาสวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2565 มอบรางวัลสถานประกอบการที่ผ่านเกณฑ์ธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อม และรางวัลกลุ่มสมาชิกเครือข่ายอุตสาหกรรม รักสิ่งแวดล้อมดีเด่น และนอกจากนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะก็ได้เป็นประธานมอบใบประกาศเกียรติคุณ สถานประกอบกิจการ และสถานศึกษาที่มีมาตรฐานด้านคุ้มครองแรงงานดีเด่นประจำปี 2565 ค่ะทั้งนี้เพื่อให้สถานประกอบกิจการมีมาตรฐานในการบริหารจัดการทั้งด้านคุ้มครองแรงงานด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานและด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานรวมทั้งมีการส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการได้นำความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ค่ะสำหรับสถานศึกษาก็เช่นเดียวกันค่ะทางกรมได้มีการส่งเสริมให้สถานศึกษาได้มีความรู้ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเพื่อกระตุ้นให้สถานศึกษาได้ตระหนักถึงปัญหาอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นและแนวทางการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาด้านอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในสถานศึกษาในทุกระดับค่ะตั้งแต่อนุบาลจนถึงระดับอุดมศึกษาซึ่งในปีนี้จังหวัดจันทบุรีนะคะก็มีสถานประกอบกิจการที่ได้รับมอบใบประกาศใบเกียรติบัตรรวม 31 แห่งด้วยกันค่ะแยกเป็นรางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบแรงงานพันดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง 1 แห่งรางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน 3 แห่งรางวัลสถานประกอบกิจการที่นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีและตราสัญลักษณ์ไปใช้ในการบริหารกิจการจำนวน 3 แห่งรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยจำนวน 24 แห่งด้วยกัน